สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ ทักทายแฟนๆหน้าจอรวมไปถึงใน TikTok ด้วยนะคะข่าวของเราวันนี้เข้มข้นมากเลย
ใช่แล้ว โอ้โฮ บอกเลยคุณผู้ชม้ค่ะนี่ข่าวถึงแบบว่าสอนงสอนอขึ้นโรงพักก็มีเหมือน่กัน
โอ ค่ะ ใช สดสดร้อนๆนะคะ เช่นเดียวกับเรื่องราวความพยายามในการรื้อคดีคุณแตงโมนิดาคุณผู้ชม
เออ อืม
มีมาให้ติดตามมันแบบรายวันเลยค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ เกิดข่าวตกอกตกใจ
มีมาอีกแล้วเหรอ?
หลายคนติดตามกันอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ
เออ
ดี เอส ไอ เตรียมเรียกคนดังเข้ามาให้ปากคำค่ะ ไล่ชื่อกันแล้วคุณผู้ชม ปรากฏว่า อุ๊ย คนคุ้นหน้าคุ้นตาเราทั้งหมดเลยค่ะ
มีใครบ้างคะ?
ไม่ว่าจะเป็นคนนี้เลยนะคะ สองพี่น้องกู้ภัยใจพระนะคะ พี่ท็อปพี่ไทย รวมไปถึงพ่อหนุ่มกรรชัย
อ้าวพี่
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เออ
คุณผู้ชมค่ะ นี่เลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะ ออกเอกสารด่วนที่สุด ขีดเส้นใต้ว่าด่วนที่สุดค่ะ เพื่อเชิญบุคคลเข้าให้ถ้อยคำและก็พยานหลักฐาน คดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา กับคณะพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ ค่ะ ซึ่งปรากฏชื่อคนดังเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มกรรชัยนะคะทั้งในนามของส่วนตัวแล้วก็นามนิติบุคคล
อืม ค่ะ
ก็คือรายการโหนกระแสนั่นแหละ
เออ จ้ะ
บริษัทดีวันดีคืนของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นแหละคุณผู้ชม
อืม
รวมไปถึงสองพี่น้องกู้ภัยใจพระค่ะ พี่ท็อปพี่ไทยนะคะ ที่ต้องเดินทางไปให้ปากคำในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
ค่ะคุณ
ก่อนวันวาเลนไทน์วันหนึ่งนะคะสิบสาม
เออ
กุมภาพันธ์เวลา สิบโมงเช้าที่ห้องประชุมคณะพนักงานสืบสวนศูนย์
อืม
ศูนย์ราชการค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ พี่ไทยคือคนที่พบร่างของน้องแตงโมเป็นคนแรกนะคะแล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชมยังจำได้ไหม
อืม
พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบดูเด็ดเผ็ดร้อนมากนะคะพร้อมที่จะทวงความยุติธรรมให้กับเนี่ยทุบโต๊ะเลย
ค่ะ
นี่โมโห
โมโหไง
คืออยากแบบอยากให้รื้อคดีอ่ะ
เออ
อยากทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม
ค่ะ เออ
คือรูปการไม่ได้เป็นแบบนั้น อันนี้ความเห็นพี่ไทยนะพี่ท็อปพี่ไทยนะ
ที่แก ที่แกใส่อารมณ์แกไปเห็น แกไปรู้อะไรมาหรือเปล่า?
คืออย่างนี้แกก็ร่วมด้วยกับการที่แบบกู้ร่างของน้องแตงโมวันนั้นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
อ๋อ
ซึ่งล่าสุดเลยเมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงที่ผ่านมา
อืมยังไง?
พี่แจ๊กกะลีนบึงไปหาพี่ท็อปเลยนี่คุณผู้ชมต้อนรับเลยนะคะ ก็ไปหาเลยที่มูลนิธิร่วมกตัญญูที่แกทำงานอยู่คุณผู้ชมนะคะสีแดงสดใสเอาพลังนิดนึงนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
วันศุกร์เราต้องสดใสนะคะ
ถูกต้องค่ะคุณแจ๊ค
นะคะ ก็ไปสอบถามพี่ไทยพี่ท็อปค่ะ
อืม
เจ้าตัวบอกนะคะว่าเอาจริงพี่ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนะ แต่ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่อยู่แล้ว เพราะตัวพี่ท็อปเองอยากให้รื้อคดีนี้แบบโอ้ว่าแบบใจจะขาดอยู่แล้วอะ
ค่ะพี่
อ่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
ผมเพียงแต่เป็นประชาชนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าในคดีเนี่ยมันไม่มีความยุติธรรม ก็อยากจะเรียกร้องว่าทำไมไม่รื้อคดีขึ้นมาทำให้มันถูกต้อง ผมก็ดูรูปตลอดนะ ผมก็เพราะว่าดูรูปปุ๊บผมบอกเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตกน้ำผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมไม่เห็นรูปเห็นบาดแผลอะไรเนี่ยอยากจะให้รื้อคดีมาทำซะเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรียกผมไปสอบ ผมก็จะพูดได้แค่นี้ผมคือประชาชนคนหนึ่ง ที่อยากจะอยากจะให้มันมีความยุติธรรมสำหรับน้องแตงโม
ค่ะนะคะส่วนพี่ไทยเอกพันธ์
โอ้โฮ อืม
ไปแน่นอนค่ะเจอกันนะคะ
ค่ะคุณ
ก็เอาเป็นว่าก็ติดตามไปค่ะคุณผู้ชมนะคะ เรื่องของแตงโมนิดาเนาะ
เรื่องมันยังไม่จบอะนะคนก็สงสัยกันต่อไปอะคุณผู้ชม
ยาวไปเลย อืม ค่ะ
อะ